สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นเรามาเดินเล่นที่ สวนตำหนักน้ำ ตอนเช้า ฝนตกหนัก แต่ตอนเย็นอากาศดีมาก เดินผ่านประตูเข้าไปก็เจอสนามเด็กเล่นสีสันสดใสมาก เด็กๆเห็นวิ่งก็วิ่งจู๊ดเข้าไปเลย ช่วงนี้อากาศสดชื่น ต้นไม้สวยมาก มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย ร่องรอยฝนตกเป็นหลุมเลย ทางเดินเป็นรูปเกล็ดปลา น่ารักดี สองข้างทางก็มีต้นไม้อยู่รอบๆ มีที่ออกกำลังกายเป็นระยะระยะ เดินมาเรื่อยๆแล้วจะเจอสิ่งนี้ รูปปั้นควายศิลปะหลายตัวอยู่ตรงนี้ สีสันสวยงามเด็กๆคงจะชอบ แต่ถ้าจะปีนขึ้นไปคงลำบากหน่อย มันสูงมาก ไปมี ลวดลายหลายอย่าง ตัวการ์ตูนก็มี สัญลักษณ์เมืองชล ภาพวิ่งควาย ดอกสาระหล่นอยู่ใต้ต้นใหญ่ มีทางเดินด้านในรอบๆสระน้ำ นี่มีสระน้ำและเจดีย์จีน คนก็มาเดินและวิ่งอยู่รอบๆบริเวณนี้ทั้งหมด กำลังจะเดินไปที่เจดีย์จีน ดูว่าข้างในมีอะไรอยู่ ไปที่ทางเดินรอบนอก มองไปรอบๆวิวสวยดี มีทั้งเจดีย์จีน ตึกขาวๆตรงนั้นคือเวที ไว้ทำพิธีต่างๆ ร้านขายของเล็กๆ รวมทั้งที่ขายอาหารปลา และสุขาอยู่ตรงนั้นด้วย เรากำลังจะเดินไปที่สะพานตรงนั้นที่มีเจดีย์จีนอยู่ จุดเด่นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือตรงนี้แหละ เอาอาหารปลามาเลี้ยงตรงสะพานนี้ได้สองข้าง มีปลาอยู่โดยรอบ มานั่งพักแป๊บหนึ่งไหว้หลวงพ่อโสธร มุมนี้นั่งมองวิวรอบๆของสวนสาธารณะนี้ได้เลย เก้าอี้ฟ้าคู่นี้อยู่ใต้ต้นไม้ ไว้นั่งพัก เดินมาริมสระน้ำไปซื้อขนมปังแล้วก็อาหารเม็ดมาให้ปลา ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆเป็นฝูงเลย เดินอ้อมมาอีกฝั่งตรงเวที บริเวณนี้มีฝูงต้นไม้ดัด ดูออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่เรามองดูว่าบางทีก็เป็นรูปช้างนะ รู้แหละว่าอยากจะขี่ควาย พยายามอยู่ เดินขึ้นไปนั่งเล่นชมวิวรอบๆได้ ตรงนู้นมีกระรอกอยู่บนต้นไม้ แห่แห่แอบดูอยู่ เดินมาตรงด้านหน้าแล้ว ชักชวนทุกคนเลย เดินเล่นหรือออกกำลังกายที่นี่ ช่วงนี้ฝนตกต้นไม้ดอกไม้ก็สดชื่นด้วยหาเวลามาอยู่กับธรรมชาติ และธรรมชาติจะรักษากายใจเราเอง เชื่อไหม เราขอขอบคุณทุกคนที่มาดูจนจบคลิปนะ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ จะได้ดูคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย